สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Basmee Channel อีกเช่นเคยวันนี้เนี่ยผมอยู่ที่ริมเขื่อนมาร์เก็ตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเป็นยังไงบ้างเราไปกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีของอะไรบ้างเริ่มกันเลย ได้ขายอะไรบ้างครับ
มีปลาไข่ครับแล้วก็มะฝรั่งทอด สาหร่ายชีสแล้วก็ปาปริก้าแล้วก็วุ้นเส้น
นะครับ มีลีลาเขย่าไหม
<laughs> ลีลาเขย่า
นี่คือร้านแบบมีสุขนะครับ แล้วก็มี โดนัทมีอะไรต่างๆด้วยนะครับนี่นะครับน้องผมจะซื้อนะครับ
อันไหนคะ อันนี้คือหน้าอะไรคะแม่ค้า
น้องผมน้องผมซื้อสี่ชิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นต่อนะครับว่าเป็นยังไง
เนี่ย
ได้แล้วแล้ว ไก่ย่างนะครับร้านนี้โอ้โหกินแบบหอมมากร้านนี้คือร้านไก่ย่างนะครับแล้วก็กินมัน ฮ่อหอมมากอยากซื้อเลย ที่นี่เนี่ยมีที่ นั่งกินอะไรต่างๆแล้วก็มีจุดถ่ายรูปด้วยนะครับซื้อร้านนี้ต่อนะครับ อะไรบ้างครับ
กาขายปอเปี๊ยะทอดเกี๊ยวทอดจ้าแล้วก็ข้าวเหนียวปลาทอดร้านกาลาปอเปี๊ยะค่ะ
นี่นะครับผมจะตักไอติมบุฟเฟ่นะครับนี่ ใส่ได้กี่อย่างครับ
ใส่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้ใส่ได้ทุกอย่างเลยใส่
ตักไม่อั้นเลยจ้า
อ่าแค่นี้นะโหเยอะมากเลยแค่นี้นี่นะครับจะผมจะมาลองชิมนะครับ หนึ่งสองสามบิสมิลลาห์ อืมอร่อย นี่ครับขายอะไรครับ
ขนมโคค่ะ
โอ้ขายขนมโคนะครับนี่คือขนมโบราณนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะพาไป วิธีการทำนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ ข้างข้างในนี้มันคืออะไรเหรอ
น้ำตาลแว่นจ้ะ
น้ำตาลแว่นนะครับ
จ้ะก่อนนี่แป้งข้าวเหนียว
น้ำตาลแว่นปิดด้วยแป้งข้าวเหนียวนะครับครับวิธีการทำปั้นๆแล้วก็เทลงไปเลย
ใส่ในหม้อ
เดี๋ยว
แล้วก็เราก็ตัก
ได้ มันก็ได้
ใส่ในมะพร้าวแล้วก็คลุกคลุกมะพร้าว
ขาย
กล่อง
กล่องละกี่บาทครับ
กล่องยี่สิบค่ะนี่ให้ชิมก่อนนะคะ
ขอให้ชิมสัก
เดี๋ยวตามมาทำ
เดี๋ยวผมจะมาลองชิมกันนะครับว่าเป็นยังไง โอ้ โหได้กิน หนึ่งสองสามบิสมิลลาห์
กินแป้ง
อร่อยเกิน อร่อยมากเลยอ่ะ หืมต้องมาชิมละ อร่อยมากต้องมาลองนะครับ คือที่นี่ริมเขื่อนมาร์เก็ตนะครับ
อันนี้ลอยนะ
นี่นี่ลอยแล้วนี่นี่ลอยแล้ว
มาแม่ค้ายกแม่ค้ายก
โอ้เขาลอยแบบนี้เลยนะครับ
โมเดลแบบบุญมานะแบบ
Oleh nyuap.
โอ้ก็ตักขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็เขย่าเขย่าเขย่า เขย่าเขย่าแล้วก็เท หนูไม่เคยเห็นอันนี้ไม่เคยเห็นจริงขนมอะไรครับ
มินิแพนเค้กค่ะ
มินิแพนเค้กนะครับ เอาเลยเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นต่อ
ขนมบ้าบิ่นค่ะ
โอ้ขนมบ้าบิน ชิ้นใหญ่ห้าสิบชิ้นเล็ก ชิ้นเล็กสามสิบนะครับ ถ้าใครมาที่นี่มาอุดหนุนได้เลยนะครับ อะไรบ้าง
มีมะพร้าวอ่อนกับมะพร้าวข้าวโพดค่ะ
โอ้ ตัดแบบนี้เลยนะครับตัดเป็นชิ้นเล็กๆเป็นชิ้นๆนะครับ โอ้ ได้มาแล้ว โอ้คึกคักมากก็เพราะว่าคนเยอะมาก ถ้าใครมานาราเนี่ย หรือคนที่อยู่นาราเนี่ย ก็อย่าลืมมาที่นี่ด้วยนะครับอาอาหารเยอะมากแล้วก็ดีอร่อยด้วยใช่ไหมปา ใช่ เออ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ จะได้เอาคลิปใหม่ๆของผม บ๊ายบาย